ที่หลีกเลี่ยงการเอาเครื่องซักผ้านะคะไว้ใต้เคาน์เตอร์บริเวณเตาไฟห้องครัวมันคือการหมุนเนี่ยปั่นเงินออกหมุนเงินหมุนเงินนะคะทำมาขณะเดียวกันห้ามกวาดบ้านเวลากลางคืนนะคะทุกคน ห้องรับแขกเนี่ยมันเป็นแบบในเรื่องของแบบจุดในเรื่องของการรับพลังงานนะคะแล้วก็จุดในเรื่องของการรับทรัพย์นั่นเอง ฮวงจุ้ยในเรื่องของฮวงจุ้ยเรียกโชคลาภเงินทองสวัสดีค่ะเข้าบ้านหรือยังเอ่ยนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะช่วงนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือก็คือหลายๆคนมีโอกาสได้อยู่บ้านมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วพออยู่บ้านมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีเวลาดูแลบ้านมากขึ้นนะคะได้ทำความสะอาดดูแลต้นไม้ได้จัดบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่นะคะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะสำหรับช่วงนี้ใครหลายๆคนนะคะที่มีโอกาสได้อยู่บ้านบ่อยๆหรือมากกว่าเดิมเนื่องจากสถานการณ์นะคะในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคช่วยกันในช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะมาแนะนำทุกคนนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่บ้านตกแต่งบ้านนะคะอย่างแรกเลยนะคะสิ่งที่สำคัญที่จะแนะนำทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ค่ะอะไรที่เป็นต้นไม้เก่ามีตออยู่อะไรเงี้ยตอมันคือเหมือนแบบว่าลูกศรทิ่มแทงในบ้านนะเพราะฉะนั้นคือถ้ามีตออยู่เนี่ยเอาออกหรือแบบตัดแล้วประเภทแบบกิ่งมันแบบชี้ออกมาแล้วพุ่งออกมาไม่มีใบหัวโล้นอะไรแบบเนี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันตกแต่งต้นไม้อะค่ะพยายามแบบว่าอย่าตัดให้เหลือแค่แบบว่าตอคมๆแล้วทิ่มเข้าบ้านนะคะมันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาในครอบครัวได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตัดแต่งต้นไม้อะไรต้นไม้ตายก็ขอให้เอาออกนะคะถ้าเกิดต้นไม้ตายขวางหน้าบ้านนั่นหมายถึงสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านที่อาจจะมีอายุมากขึ้นไปนะคะตั้งแต่อายุหกสิบนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะอ่าของในเรื่องของ ต้นไม้นะคะที่อยู่หน้าบ้านนะคะเราจะได้ตกแต่งกันได้ถูกที่ถูกทางค่ะและรวมถึงนะคะนอกจากนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญค่ะในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยนะคะคุณรู้หรือไม่ว่าถ้าใครมีบ้านนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ห้องรับแขกเราเนี่ยต้องมีขนาดใหญ่ถ้าใครบ้านใครมีห้องรับแขกนะคะต้องมีขนาดใหญ่กว่าห้องครัวและห้องนอนห้องรับแขกเนี่ยมันเป็นแบบในเรื่องของแบบจุดในเรื่องของการรับพลังงานนะคะแล้วก็จุดในเรื่องของการรับทรัพย์นั่นเองนะคะ ห้องรับแขกในบ้านนะคะ ควรจะเป็นห้องรับแขกที่มีแสงพอดี มีความสว่างพอดี จะเป็นการดึงดูดทั้งบริวารทั้งเพื่อนฝูงผู้คนมิตรในทางที่ดี แล้วบ้านที่ดีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเข้ามามันควรมีฉากกั้นนะ มันไม่ควรแบบว่าเข้ามาปุ๊บแล้วทะลุปูโป่งเห็นตั้งแต่ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องอาหาร โต๊ะทานข้าวนะคะ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการเก็บเงินไม่อยู่ เก็บความลับไม่อยู่ มีอะไรคนก็จะมาขอพึ่งพา ขอช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครยังพอจัดสรรได้อาจจะใช้ฉากสวยๆกั้นให้เป็นสัดส่วน มีการจัดลำดับของแต่ละที่ที่เข้าไป เพราะบางบ้านเข้ามาก็จะแบบเป็นตรงๆพุ่งเข้าไปนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการจัดครัวนะคะ บ้านที่อยากเฮงๆนะ เพราะห้องครัวเนี่ยคือห้องที่ให้พลังงานชีวิต ห้องให้พลังงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ห้องครัวที่ดีนะคะ นอกจากเตาหัวแก๊สนะคะ ที่บางทีในหลักของฮวงจุ้ยอ่ะเขาไม่ให้เป็นเลขคู่เนาะ เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมีเตาสามหัวขายแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ นอกจากจุดตำแหน่งก็คือมีด้วย สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่หลีกเลี่ยงการเอาเครื่องซักผ้านะคะ ไว้ใต้เคาน์เตอร์บริเวณเตาไฟห้องครัวมันคือการหมุนเนี่ย ปั่นเงินออกหมุนเงินหมุนเงินนะคะ ทำมาหากินก็มีเรื่องให้หมุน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  อ่า ลองเช็คดูว่าบ้านใครนะคะ ที่เหมือนกับว่าจัดแบบนี้บ้างนะคะ แต่ถ้าสมมุติในกรณีบางคนอาจจะบอกเมย์ว่าคุณเมย์แต่อยู่คอนโดอะค่ะ มันไม่มีพื้นที่อะเราก็หยวนหยวนนะคะ ถ้าเป็นคอนโดแล้วไม่มีพื้นที่หรือว่ายังไงก็ตาม มันจะต้องอยู่ใต้ซิงค์น้ำที่เราทำอาหารทำครัวหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่างน้อยก็คือจัดให้เป็นสัดส่วนนิดนึงนะคะ ทำให้สะอาดทำให้โล่ง บางทีมันถูกฟิกพื้นที่มา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่ถูกหลักจริงๆ แล้วอยากให้เรื่องการเงินดีๆจริงๆ หลีกเลี่ยงการเอาเครื่องซักผ้าไว้รวมอยู่ในห้องครัว ควรแยกเป็นห้องเป็นสัดส่วนไป อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ บ้านจะได้ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พวกของที่เก็บไว้ใต้บันไดนะคะ ของที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าอะไรเงี้ย บางทีบางคนนะคะ ไม่ได้เก็บไม้กวาดเป็นที่เป็นทาง จะแบบไว้ใต้บันไดบ้าง เอ่อ ไว้แบบเหมือนกับว่าแค่พิงเอาไว้อะไรแบบเนี้ย ไม้กวาดนะคะ มันคือการกวาดเงินกวาดทองนะ คนจีนเขาถึงมีวันเนี่ยค่ะว่าตรุษจีนวันนี้นะ ครบวันนี้วันเที่ยวห้ามจับไม้กวาดนะ เพราะอะไร เขามีความเชื่อว่าในวันที่เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเงินทองลงมาแล้วเนี่ย เอาเงินทองพลังงานดีๆเข้าบ้าน ถ้ากวาดก็จะเป็นกวาดสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วย และในขณะเดียวกันห้ามกวาดบ้านเวลากลางคืนนะคะทุกคน เพราะว่าตามความเชื่อหลักฮวงจุ้ยกลางคืนมันเหมือนกับว่าการกวาดกลางคืนจะเป็นการที่ทำให้กวาดเงินทองไหลแบบมันไม่ดีอะค่ะ เป็นพลังงานไม่ดีเป็นอัปมงคลแล้วนะคะ ก็ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็จะรั่วไหลไปด้วย เพราะฉะนั้นบางทีก็อดใจไว้นิดนึงนะคะ อย่ากวาดบ้านกลางคืนนะคะ ก็ในเรื่องของหลักเคสฮวงจุ้ยนั่นเองนะคะ ที่ นำมาบอกทุกคนในวันนี้นะคะ สมมุติว่ายังไงดูดูหน่อยแล้วมากวาดตอนเช้าตอนกลางวันวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่ามากวาดกลางคืนไม่ดีนะคะ อันนี้ไม่ดีไม่แนะนำนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ บ้านใครนะคะที่มีห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำในที่นี้ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะต้องเป็นห้องน้ำที่เอ่อเหมือนกับว่า เอ่อห้องน้ำที่ ประตูเปิดมาแล้วเจอห้องรับแขกอะไรแบบนี้นะคะ แนะนำนิดนึงนะคะทุกคน ห้องน้ำที่เจอห้องรับแขกนะคะ ควรปิดประตูให้เรียบร้อย อย่าเปิดห้องน้ำแบบว่าทิ้งไว้นะคะ อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำอ่ะสังเกตไหมมันดึงดูดมันดึงลงไปในห้องน้ำนะคะ ประโยชน์กับทุกคนที่ได้ฟังเป็นข้อมูลไปนะคะ ก็เหล่านี้ที่เมย์มาพูดมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ได้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วบ้านที่ถูกหลักในประเทศไทย คือถ้าเราไม่ได้สร้างบ้านแบบด้วยตัวเองจริงๆ มันไม่ค่อยมีหรอก มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่มันก็มากสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปรับนะคะให้สะอาดโล่งสว่าง มีกลิ่นหอม มีความสดชื่นนะคะ มันก็จะช่วยให้เอ่อเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานดีๆนะคะ เข้าบ้านเราได้เหมือนกัน แต่วิธีเก็บรักษาอันนี้ก็สำคัญ และบ้านไหนก็ตามที่กำลังจะคิดสร้างบ้านนะคะ ขอให้มีประตูหลังบ้านด้วย ไม่ใช่มีแต่ประตูหน้าอย่างเดียว ถ้าไม่มีประตูหลังบ้านนั่นหมายถึงความรักไม่ยืดยาวนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่นำมาฝากทุกคนกันในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ